ใส่ผักแพรวด้วยนะครับสูตรนี้
เป็นไง ไหน
กระดูก
กระดูกไหม กระดูก อร่อยไหม
กระดูก
อันนี้ อันไหนยกยกยกนิ้วอร่อยไหม
กระดูก
กระดูกอร่อยไหมครับ
ยิ้มก่อน
สวัสดีครับ เรามาอยู่กับช่อง แฟมิลี่ หมูตุ๋นนะครับ และตอนนี้ แม่เรากำลังทำกับพ่อพ่อผมกำลังต้ม
ต้มน้ำนะครับ ต้มน้ำที่เราจะลวกกบเคเลาะของเราครับ อันนี้ เจ็ดตัวนะครับ กบของเรานี่เจ็ดเจ็ดตัวนะครับ
ตรงไหนอ่ะ
นี่ครับกบทั้งหมด หกตัว
เผ็ดไหม
ที่ดักมาที่เราไปดักมานะครับ เอาหาอะไรกันเนี่ย
แก้ว
หาลูกแก้ว อืม
เอาไปทำอะไรมา
เอาเอา เขามีแต่เอา มา มาย่างไม่ใช่เหรอพริกอะ
ต้มมาเลยก็ได้ไม่ต้องย่าง
ต้มแล้วก็เอาไปตำเลยนะ สูตรไหนเนี่ย
แม่
เจ้าของสูตร
แม่เอง
อืมเจ้าของสูตรนะครับ
ไปปิดประตูดิลูก
แล้วก็ทำ ทำกินอยู่ที่บ้านนะครับก็ดูบรรยากาศที่บ้านครับให้ น้ำเดือดก่อนนะเดี๋ยวเราจะเอากบลงไปต้มนะครับ นี่มีแต่เนื้อปูอย่างเดียวเลย นี่เนื้อกบอย่างเดียวเลย
ใช่ เนื้อกบอย่างเดียว
แล้วใส่น้ำทำไมเยอะๆขนาดนี้
เออก็ต้มนี่แหละไม่ต้องไม่ต้อง
เอา เอาเทน้ำออกอีก
เท
นั่นแหละเดี๋ยวยังไม่เดือดได้เฉย ใส่ไปเลยงั้นกี่ตัว
ใส่ไปเลย
ปาบ ว้าวปาบครับกี่ตัว กี่ตัว
สามตัวก็ได้ สามตัวไว้ผัด ก็อยากกินผักอ่ะ มันผัดอร่อย
ต้มป่นสามตัวนะครับโอ้โหยังดิ้นอยู่เลยครับ
ต้มสามตัว
เอาละครับ เริ่มกางแขนกางขาแล้วครับกบของเรา ก็เดี๋ยวให้ดูนะครับว่า จะออกมา สุดไหนนะครับ
พี่กรณ์หาไม่เจอ
เอง เขาใส่เท่ากันเนี่ยเขาไม่ใส่เยอะเหมือนกันหรอกเขาต้องนับ
ก็ กบ
ใส่
ปักพักไว้
เขานับดูว่าลูกถุงนึงจะมีกี่ลูก
อืม
อย่าเถียงย่าลองนับดูสิของตัวเอง
อันนี้มันหนัก
เปื่อยหมดแล้วครับอืม
ของหนูมีสีดำอีกอันหนึ่ง
เป็นสีดำสองอันแล้วเนี่ย
ของหนูมีสีดำสองอัน เขาก็ใส่มาให้เหมือนกัน
อ๋อเขามีอย่างละสามอันเนาะ ไหนย่านับดูสิ
และของหนูหนูไม่ได้เอาไปไหนสีดำหนูยังมีแค่สองอันเลย
เอา ถือ
อร่อยแน่ๆยังยังไม่มีข้าวเหนียว
อันนี้มีสองอัน
ท้องท้องท้องเสียไหมเนี่ย
อัน
นี่
สีเหลืองก็มีสามอัน
ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ
แล้วไอเนี่ยขา
ๆอ่า
ขาได้ปะเอาขาได้เปล่า
เอามาสักชิ้นสองชิ้น
เดียวกัน
ต้องตำเยอะเพราะเราไม่ได้ทำซั่วกบ
โอ้ยมันมีอย่างแล้ว
เอา
ไหนไหนไหนเราดูดิ
มันทำซั่วกบมันทำซั่วไก่
มีเท่ากันไหม
ข้าวกัน
ย่าเอามาดู
เบ็ดคู่
แนะนำเนี่ย
น้ำก็เอาไว้สิ
ก่อนย่าไม่เอาหรอกนะ
นี่ครับเดี๋ยวเอาไปตำใช่ไหมเนี่ย
เอาคาหม้อไว้ได้
ครับ
วัตถุดิบนะครับ นี่ นี่
วัตถุดิบ
ผักชีแล้วก็ผักแพรวกับ
โอเค
อาสีขาวเขาเรียกว่าอะไร
อะไรเพิ่มเติมต้นหอมไงลูก
ต้นหอมกับ
เอาอย่างแรกเลยเอาอะไรใส่ก่อนพริก พริกหนูกินเผ็ดไหม
เอา หนูไม่กินเผ็ด
หนูไม่กินเผ็ดอ่ะ
นี
คร่ับอ่ะใส่ครก
พี่กบไม่เอาสีขาว เอาอะไรใส่อะ
พริกไงตามพริกก่อนสิลูก
แม่พี่
อย่างเดียว
ไหนอะแม่พริกตรงนี้เหรอ
ครับใส่เลย ตักใส่ได้ลูก มาทั้งจานเลยหยิบทั้งจานเลยหยิบมาใกล้ๆครก นั่นแหละ
แล้วก็เทใส่เหรอ
เฮ้ยจะเทได้ไงเอาพริกใส่ก่อนสิลูก ตำพริกก่อนแรกๆเลยตำพริกก่อน
โอ้ย
ตำนี้ ไหนอ่ะ อ่า เขี่ยให้ลูก สูตรใคร
สูตรแม่
สูตรแม่อีเอาอีกเม็ดไป
พี่กรณ์ อะไร เอาลูกแก้วสีขาวหนูพี่บอกว่าพี่ต้องถ่ายเสร็จก่อน
เอาให้น้องก่อนไปเร็วแล้วเราค่อยมาทำไป
โอเค โอเค
ไหนแม่ด้วยแม่ไม่ยอมถอดด้วยนะ ว้ายอย่าตำแรง
แม่ทำไมพริกมันกระเด็นเหมือนป๊อปคอร์นเลยอ่ะ
เอาวันนี้เราจะมาส่องพริกอีกเว้ย
อยากดู
เบาๆลูกเบาๆ นี่เป็นพ่อครัวได้ไหมเนี่ยระวังนะระวังมีดเข้าตานะ น้องพัดหลับตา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  อ่า ละเอียดยัง
หมดเลยใช่ไหมแม่
ครับหมดเลย
พี่เป็นพ่อครัว
อ่าพ่อครัวอ่ะ
โยเยจริงๆ
ปึ๊บ ไปใครอีก
กบตัวนี้ต้องแข็งแน่เลยอะป่าเอามาดองไว้
แข็งไหม
ไม่ชอบ
อ่า
<laughs>
โขกดีลูกโขกให้เล็กๆเลย เออเอออย่างนี้ก็จะเหมือนพ่อครัวเนี่ยดูดิ มันไม่จับให้ อุ้ย เอาดีๆดิลูกหรือว่ามือ
ขาหล่น
Okay.
บังไว้อย่างนี้
ขาตก
อาตก เอามือบังไว้อย่างนี้มือบังไว้อย่างนี้เออเออป้อไว้นี่แหละเขาเรียกว่าป้อคก อ่าคกอ่าโขกให้ละเอียด ครับโอ้เป็นพ่อครัวได้เลย ไหนยัง อืม โอ้ยพ่อครัวหน้าตา โขกไปเรื่อยๆเลยลูกเออ โขกไปเรื่อยๆต้องใส่
กินไปด้วย
กินไปด้วยเลย <laughs> มีอุปสรรคหน่อยนะ
หนูมีตั้งสองอัน
เอาทำนี้ก่อนทำนี้ก่อนอย่าเพิ่งเผลออย่าเพิ่งเผลอ
ฮะ
ตั้งใจตำให้แหลกๆเลยลูก ให้ดู ไหนมาดูก่อน มีกระดูกอ่อนกรุบกรุบ
ต้องให้อร่อยถ้าพัดนะทำกับข้าวไม่เป็นเพราะคงเอาขี้มาใส่แล้วแหละ
อ่ะ เอ๋พูดไม่พอเลยแม่อัดวิดีโออยู่ อ่ะน้องตำรอพี่หั่นผักเร็ว
ดอก เฮ้ยจะได้หั่นแล้ว
เอามีดหั่นเร็ว หั่นผักเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาพี่กรณ์หั่นผักพี่กรณ์หั่นผัก
เป็นลากเกลือเลยหั่นอัน
หาอะไรมาขูด
เอ้ยยังไม่ขูดลูกยังไม่ขูดเอาวางเลยเชิญ
นี้ก่อนใช่ไหมแม่
หั่นเลยหั่นชิ้นเล็กๆลูก นี่เหมือนกันหั่นใส่กันเลย จับหั่นใส่กันเลยนะหั่นก่อน เดี๋ยว สองพี่น้องช่วยกันอ่าน้องตำตำให้แหลก
แม่พอยัง
ตำให้ละเอียดนะอร่อยไหม
Okay.
ไปเรียมัน
อร่อยไหมอร่อยไหมเผ็ด <laughs> เผ็ดเผ็ด
แม่พอยังเนี่ย
อ้าว พี่หั่นพี่หั่นหั่นเสียยังสิลูกต้องหั่นไปอีกโอเค ชิ้นสุดท้าย วางก่อน เอาทีนี้พี่กรณ์จับกล้องให้แม่เดี๋ยวแม่จะปรุง
อ่าน
หืม
เป็นตา
เกลือ
เกลือที่ไหนลูก
อะไรอ่ะ
ชู
ชูรส
อ่าใส่ชูรสลง
ใส่
ผงชูรส
ไป
ผงชูรส
มันจะได้หวานหวาน
จะได้หวานหวาน
ใส่น้ำปลา
น้ำปลา
โอ้เปรี้ยวคือแม่
เค็มแน่ แล้วก็น้ำอยู่ไหนอะ
นะ
น้ำปูน อ๋อน้ำป่นแล้วทีนี้ไหนเอาสากออกมาดิเห็นไหมเอาประมาณนี้เนาะขลุกขลิก
โอเค ใส่สี่ช้อนนะครับ
สี่ช้อนเนาะ
แม่ไม่ใส่ผักเหรอ
เดี๋ยวได้ใส่ผักทีหลัง เอาได้เอาน้ำใส่อีกหน่อย อ้าว
ใส่ห้าช้อนเลย
อ่า อ้าวเดี๋ยวแม่ใส่ผักอ่ะ ตั้งเลยปุ๊บ อ่าแม่ใส่ผักลงไป
ต้องเอ้าทำไมไม่ตามอ่ะ
คนนี่ลูกคนคนคน ไม่สั่งคนคนเออเดี๋ยวแม่หั่นผักแพรวใส่ก่อน มาอย่าอย่าพอลูกหนูอย่ากระชอกอย่างนั้นแม่ เหนียวเหนียว
แม่เมื่อจะใส่ตะไคร้
หืม
เมื่อจะใส่ตะไคร้
ตะไคร้แม่ต้มแล้วไงแต่นี่แม่ใส่ผักแพรวดูดิ
เมื่อใส่ตะไคร้เรียกเนี่ย
หอมผักแพรวไหม หอมผักแพรวไหมไปกินได้
ใส่ตะไคร้เนี่ยด้วยอ่ะ
หอม
ไปชิมด้วย
เราชิมน้ำ
เดี๋ยวแม่ชิมก่อนแม่ชิมก่อนนะ
ตรงหนูยืนนะลูก เลย
อืม
ฮะ
ชิม
น้ำผัก
อุ้ยหอมน่ากินจัง
เราชิมน้ำ
เอาชิม อืมเอาเดี๋ยว
ชิมน้ำ
เอาชิมน้ำเดี๋ยวให้พี่ก่อนชิมนะ อืมเป็นไง
ฮะ
เป็นไง
อร่อย
อร่อย มาน้องพัดชิมน้ำมา น้องพัดไม่กล้ากิน อ่ะนิ่งๆหน่อยนะลูกนะ อืมเป็นไง
กินเนื้อ
กินเนื้อ อ่ะชิมดิเอาชิมนะอ่ะ เอาพี่กรณ์ไปเอาชามมาไปลูก ไปเลย โอ้
ตักเนื้อไม่ได้
ดูนะไอตัวเล็กตัวเล็กติดใจละตัวเล็กหาเนื้อละ ติดใจละมันไง มันก็เป็นป่นกบอยู่นะอุ้ย <laughs> กระดูกนะลูกมันมีกระดูกเห็นไหม
เนี่ย
เห็นไหม อย่าแหวะดิไหนแม่ตักให้ ตัวเองตัวเองจะกินกระดูก
เนื้อ
เนื้อเนื้ออยู่นี่ลูกเนื้อกบ ดูสิ อ๋อ ทำดูสิ เป็นไง ไหน
กระดูก
กระดูกไหม กระดูก อร่อยไหม
กระดูก
อันนี้ อันไหนยกยกยกนิ้วอร่อยไหม
กระดูก
กระดูกอร่อยไหมครับ อ่ะมา
มีแต่กระดูก
เนี่ย อ่ะทีนี้พี่กรณ์ตักใส่เลยลูกไหนเอาช้อนใหญ่ตักใส่ถ้วยแล้วช้อนเอาช้อนใหญ่ตักใส่ถ้วยลูก ตักกันใหญ่เลย ไหนมา ช้อนใหญ่ กินกันใหญ่เลยเอาเร็วให้พี่กรณ์เอาช้อนใหญ่ตักเลยลูก อ่ะให้พี่กรณ์เอาช้อนใหญ่ตัก ไม่เผ็ดไม่เผ็ดแต่แกกินได้เอาเร็ว ปึ๊บเออตักดีนะลูกนะ เออ ปึ๊บ ตักได้ไหมหมดยัง อ้าวน้องรอชิม
แม่หนูไม่มีลูกแก้ว
เดี๋ยวเอาลูกแก้วอีกเดี๋ยวแม่รอดิพี่กรณ์ออก
แม่ไม่ใส่พริกเลย
อ่า เดี๋ยวนะคน แล้วก็ แล้วก็เป็นไงพี่กรณ์แล้วก็เป็นไง
อร่อย
อร่อยสุดยอด นี่
กระดูก
มีชิมด้วย
<coughs> เป็นไง
อร่อย เขาอร่อยไง
เอาชิมดิ
อ่ะ เป็นไง มันก็เป็นป่นกบแม่ๆอยู่สิล่ะ
อือหือ
อืม
เออ ไม่อยู่แย่งข้าวหมากินหน่อยนึง
เอ
Okay.
๋
ขอหน่อยเรา
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย
<laughs>